อ้าวจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเลาะเบิ่งข้าว ข้าวซอดเบิดแล้วจ้า ข้าวซอดเบิดแล้ว ลมพัดวีวีข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวจ้า หมักสมอ หมักสมอจ้าอยู่อยู่คันแท่หน้านี่เป็นหมักสมออายเอามาปลูกไว้ อันนี้ข้าวเจ้า น้ำผงน้ำผงมันจะอยู่ทางผุนจ้านะให้เดียวกันนี่แหละมันอยู่ฝั่งมันอยู่สีกฝั่งทางนั้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ มามาเบิ่งหมักสมอก่อน กับข้าว หอม หอมห่วยๆได้จ้านี่ หมักสมอพ่อเอง เอามาปลูกจ้ะ พามาเลาะเบิ่งเขา สวัสดเบิดแล้วนี่ บรรยากาศ ทำไห้น้ำนาเฮาจ้ะ หญ้าก็มี ไม่ได้รก เสียงเสียงลม เสียงลมพัดเขา
แม่นที่นั่งมีหวะ
อืม
แม่นที่นั่งมีหวะ
บ่แม่นบอก
บ่แม่น
ผู้ใดหัน
เนี่ยสายแบบ
โอ้
ห้อยยางๆมา มาเขา เขาว่ามันอยู่เดี๋ยวยังออกมาแต่ต้นใหม่เขา
อืม
หยา
เพิ่นตัดหญ้าไว้หมองหัน เจ้ามาเอาแล้ว
ว่าจะเฮ็ดปุ๋ยหมา
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาใส่เงาอัน เงาหมกสมอยจ้าก็เจ้ามาหอบเอาละแล้วมาตัดหญ้ามื้อเช้านี่ กะมันกลกิโปม หากลกิโปมน้ำไห้น้ำหน้าผู้อื่น น่าจะควางกับมีกับบ่หากิน จ้าน้องสา เต็มหมดแล้วอ่ะ น้ำเต็มหมดแล้วอ่ะ จ้าบรรยากาศ เขียวเขียวเขียวจนหวนแล้ว จักหน่อยนี่ก็เป็นสีทองเบิดแล้วจ้ะ ทุ่งรวงทองแล้วจักหน่อย ยังไง เราลมเสีย เจ้ามาหาเจ้ามาหอมหญ้าเราไปแล้ว แล้วต้องมาตัดไว้แล้วสิมาใส่ก็ใหม่แล้วนะจ้ะเบิ่งเนี่ยจ้ะลม สิพามาเบิ่งข้าว จ้ะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ตอนนั้นอันถ่ายคลิปให้เบิ่งตอนมักอ้ายมาตัดนั่นจ้ะขึ้นมาแล้ว สมโลกขึ้นมาแล้วเขียวจนนวลมาแล้ว ตอนเฮ็ดอันจะพ้นหัวจ้ะมึงแน่มึงแน่ ต้ม ลมเขาเขาโบกมือทักทาย <laughs> เขาโบกมือทักทาย จ้ะลมลมแห้ง เขาเล่นลม บ่ได้บ่ได้บ่ได้อยู่ เขาเล่นลมเด้ จ้ะ อ้อมเนอะ จ้ะมันแท้ มันอ้อมหัว มันได้เอาตะไคร้มาใส่ จ้ะเสาฝังเสาไว้แล้ว หนทาง อ้ายสิเอาตะไคร้มาใส่ บ่ได้เฮ็ดซอยแล้วดอกสิลงเมื่อล่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะยามเกี่ยวข้าวก็สิอ้ายถ่าย ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้อยู่ใน Facebook จ้ะอยู่ในเพจ นี่ช่อง YouTube เกษตรพอเพียงสวรรค์บ้านนาจ้ะ ช่อง เข้าไปเบิ่งสิมีมักอ้ายเฮ็ดแต่ละมื้อแต่ละมื้อแล้วเฮ็ดอิหยังแหน่ออนก็สิถ่ายลง จ้ะเริ่มแดดแดดออก แดดเริ่มออกแล้ว นะจ้าขึ้นไปจักหน่อยจังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ อันนี้อยู่ลุ่ม สิขึ้นไปเทิงจักหน่อยสิถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นเขาอันนั้นจ้า เขาอัน เขาดำพงอันจ้า ถอกเบิดเดียว พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า